อ่ะเดทพรีเมียม โอ้โห รูดมาเลย <laughs> เป็นอยู่ชดเชย เขาหยุดยาวกันเลยนะขนส่ง BI อ่ะแม่หยุดตั้งแต่27 28 29เนี่ยหยุดยาวเลย BI หนูไปรอนัดส่งลูกค้าวันที่30เลยพี่เดทพรีเมียมนะคะลูกค้า
มีกี่ลูกมาอันนี้จัดโปรดีกว่า
เหลือกี่ลูก เหลือให้ราคาโปรด้วยอ่ะจัดโปรแบบ flash sale ให้เลยลูกค้า
ยังไม่ได้ดูของเลยนะ
เดี๋ยวเช็คสต็อกก่อนนะว่าเหลือเท่าไหร่20 ลูก28 ลูก ขอแบบโหดๆเลยบอส
โอ้โห 39ชิดทุนมากแล้วนะ39อ่ะ
ก็ล็อตแรกอะเดทพรีเมียมเราฟาดไปลูก 4,500 แม่ ล็อตเนี้ยหนูปั้นราคาให้ก็ให้ราคาโปร39แล้วนะ ให้ดู จะเน้นตัวสั้นออกหลักๆนะคะลูกค้า
เอาเท่าไหร่ดีอะ ลูกค้าอยากได้เท่าไหร่ ลูกค้าอยากได้หรือเปล่า
ลูกค้าอยากได้หรือเปล่าหรอก
ถ้าอยากได้เดี๋ยวจัดให้ลูกค้า
<laughs> ให้ดูก่อนยั่วๆน้ำลายก่อนสไตล์เดทพรีเมียมเป็นประมาณนี้ก็คือจะคัดทรงจะเน้นสไตล์วัยรุ่นมากขึ้นจะติดแก่น้อยค่ะพี่ตัวนี้ติดแก่น้อยนะ
มีลูกค้า F ไปบ้างปะ
คะ เป็นสไตล์แบบ เดทพรีเมียมวันนี้มี ยังได้อยู่ปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยได้เลย
ปล่อยได้ใช่ไหม เอ้
สไตล์แบบแฟชั่นคาเฟ่แฟชั่นทำงานได้เลยค่ะพี่วัยเน้นวัยรุ่นวัยรุ่นนะ
ย
ออกทรงหัวหัววัยรุ่นเยอะมากนะ ลูกค้า45กิโลประมาณ180ตัวค่ะ180บวกลบ เพราะว่าล็อตที่แล้วหนูนับอยู่ได้ประมาณ
ทลายลงมาเลยไหม
178ตัว ทลายลงมาก็ได้เดี๋ยว
เพราะว่า
เรียงขึ้นไปเดี๋ยว
มันสูงแล้วมันโชว์ไม่ค่อยเห็นทรง
เรียงทรงให้ อุ้ย
เดี๋ยวโชว์ไปก่อนเดี๋ยวมาปล่อยโปรให้ขอไปเอาน้ำแป๊บนึง
อ๋อคิดว่าขอไปทำใจ
คอแห้งเลย
<laughs> ขอทำใจก่อนอ่ะแม่ดูนะแม่ดูนะเน้นทรงวัยรุ่นนะ
เอาเสียงหน่อยลูกค้าอยากได้กี่บาท
แม่อยากได้เท่าไหร่ อยากได้ราคาเท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์มาเดทรุ่นนี้45โลอยากได้เท่าไหร่ ราคาตั้งอยู่ 3,900 ตัวนี้อยากได้เท่าไหร่ขอดูคอมเมนต์ลูกค้า แม่เร็วนาทีทองนะราคาโปรนะ เขาอาจจะใจง่ายตามราคาที่แบบว่าลูกค้าพิมพ์มาก็ได้นะ <laughs> ใครอยากดูใครอยากได้เดรสพรีเมียมราคาเท่าไหร่เดรสรุ่นนี้เลยแม่ดู feel งานเวียด ทรงคาเฟ่ นะคะ นี่โอ้โห ทรงคาเฟ่ทรงมินิมอล น่ารักค่ะพี่ตัวนี้คือเน้นแบบคือเขาคัดทรงวัยรุ่นโดยเฉพาะเลย คัดทรงวัยรุ่นโดยเฉพาะมันจะติดแก่น้อยมากพี่ นะคะติดแก่น้อยมากพลอยแนะนำลูกค้าเลยถ้าเคยใคร อยากได้แบบ ไม่แก่มากดเดทพรีเมียมไปหาเดทคาเฟ่ด้วยอะไรด้วยต้องเป็นตัวเดทพรีเมียมเลย ราคาหนูอยู่ 3,900 แม่อยากได้โปรโมชั่นเท่าไหร่แม่พิมพ์ราคามา แม่อยากได้โปรโมชั่นเท่าไหร่แม่พิมพ์ราคากันมาเลยอยากได้ราคาเท่าไหร่
งานเป็นไง
ลูกไม้แบบสวยคาเฟ่แขนตุ๊กตา งานขนมชั้น สายเดี่ยวนะคะ แบบไม่ค่อยติดแก่เลยนะลูกค้า แบบไม่ติดแก่เลยนะ ผ้าคอตตอนผ้าคอตตอนจะสะบัดต้องสะบัดนิดนึงให้ผ้ามันคลายมันจะอัดมันแน่นมีชีฟองมีโพลีมีคอตตอนนะลูกค้ารวมผ้าเน้นคัดทรงวัยรุ่น นะคะเน้นแบบว่าทรงน่ารักน่ารักทรงหัวหัวเลยวิแขนตุ๊กแบบต่อเนื่องมาก แขนตุ๊กแบบต่อเนื่องมากสวยว่ะลายดอกไอรอนแพ้ทาง แพ้ทางลายดอกอุ้ยแพ้ทางโบด้วย
ลูกค้าเดี๋ยวให้ราคาโปรเฉพาะลูกค้าในไลน์นะเอาแค่ในไลน์
เฉพาะในไลฟ์นะอุ้ยเนี่ยใครอยู่ในไลฟ์แม่คือความนาทีทองอย่างคือสิทธิพิเศษ คือ privilege บางอย่าง
3,900ถ้า 80% 312 เอ้ย 3,120ไม่เอา39 70%
กี่เปอร์ดี
2730 39อ่ะ50ไปเลย
เฮ้ย
เหลือเท่าไหร่
3,900 50 เปอร์หรอ
1950
แล้วแต่อันนี้คือ flash sale ให้แค่ในไลฟ์นะ
1850ไปเลย
โอ้โห
1850
ขอกระดิ่งกระดอกระแดะให้พี่หน่อยดิสีแดงๆอ่ะ
ลูกค้าจาก 3,900 หนูปล่อยให้เฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์นะคนที่ดูกันวันนี้45 โลยกลูกไม่ได้ส่งฟรีนะลูกค้าแต่ให้ราคามากกว่า50
โอ้โห
เปอร์
โอ้โห
50 เปอร์ 39 เหลือ 1950 หนูให้ 1850 เฉพาะลูกค้าที่อยู่กันในไลฟ์
โอ้โหเปลี่ยนราคาในระบบเลยลูก
1850 ลูกค้าใครเอาลูกรีวิวเดี๋ยวให้ F รหัสหนึ่งแล้วใครเอาลูกใหม่ให้ F อีกรหัสหนึ่งเฉพาะในไลฟ์นะลูกค้าแค่คนที่อยู่ในไลฟ์เท่านั้น
ลูกใหม่รหัสไปแล้วนะวอแหวน23
อันนี้คืองานล็อตใหม่นะลูกค้า
1850แม่1850เร็ววอแหวน23 flash sale ให้ในไลฟ์นะใครเอาลูกโชว์ A01 1850ลดมากกว่า50
ถูก
เปอร์อุ๊ย
แล้วตู้แรกที่ลูกค้าซื้ออะ
เราดู ดิ
ลูกค้าบีบคอแล้วอะคนที่ซื้อตู้แรก
บีบ แอดบีบคอตัวเองแล้วเหมือนกันตอนนี้แอดมินด้วย แม่ วอแหวน23มาได้เลยใครเอาอุ้ยไม่ใช่ลูกรีวิว A23 ลูกค้าพอบอกรหัสผิดหรือเปล่าแม่ขอโทษลูกรีวิว A23 ไปแล้วแม่ใครเอาลูกใหม่วอ23มาเลย
ว23ลูกค้า 1850
30คนใครเอามากกว่า1พิมพ์เท่ากับ2เท่ากับ3แต่เท่ากับจำนวนมาด้วยลูกค้า1850ราคาให้แค่ในไลฟ์ตอนนี้เท่านั้น
ตอนนี้เท่านั้นลูกค้า
ตอนนี้เท่านั้นแม่จาก3ตัวนี้หนูขายจริงๆอยู่ 4,500 นะทุนมาก็จะชิด 3,900 แล้วอะทุนมาจะชิด 3,900 เราไม่หลอก จริงๆขายเอาสังคม
เอาจริงลูกค้ามันมา 3,600 3,600กว่ากำไรลูกหนึ่งอะ200กว่าบาท กำไรจริงๆขาย39 200กว่าบาทอันนี้หนูให้เลยเป็นโปรของตู้นี้แล้วกัน เฉพาะรหัสนี้นะลูกค้าให้ 1,850เฉพาะลูกค้าในไลฟ์
โอ้โห พี่ไปฟันตัวละ89ตัวละ9 80 2ตัว150ราคาขายง่ายที่สุดราคาแบบ ลูกใหม่วอแหวน23ค่ะพี่ นะลูกใหม่วอแหวน23นะพี่นะลูกรีวิวไปแล้วเดี๋ยว
เป็นรหัสเดทพรีเมียมนะลูกค้าเป็นงานค้าพิเศษจะเน้นวัยรุ่น
หนูอันนี้ให้
เดทสวยๆจีนหายากแต่ป้ายบัวตั้งแต่สั่งงานจีนมาป้ายบัวสวยสุดเลยงานเดท
ลูก เขาทำถึง ใช่แต่ละโรงงานก็จุดเด่นผ้าดีสวยไม่เหมือนกันเนาะอย่างโรงงานเนี้ยบูเนี่ยเดทไหมพรม กินขาดมาก
งานเดทงานไหมพรม
วอแหวน 23 1850ลูกค้า1850เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น
เฉพาะในไลฟ์นะลูกค้า
อุ๊ยสีเขียวนี่
ลูกค้าไม่ต้องทักหาหลังบ้านนะจบไลฟ์แล้วหนูปล่อยแค่เฉพาะในไลฟ์นะลูกค้า
สวย ใช่เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะลูกค้านะวอแหวน23เฉพาะในไลฟ์จบไลฟ์ปุ๊บลบ คลิป <laughs> หนี
อุ้ยดูดิบนราวสวยมากแบบ
<laughs> แม่ วอแหวน23มาเลยรัวๆเดี๋ยวนี้
พอขึ้นราวแล้วมันเหมือนงานเกาหลีเลยอะ
ก่อนหนูแม่สวยกว่างานเกาหลีอ่ะพูดตรงแม่นึกแม่เวลามันแม่จะเอางานแฟชั่นแม่นึกถึงประเทศต้นทางนะญี่ปุ่นเกาหลีจริงๆเขาใส่แต่ขาวดำแม่ใครชอบดอกใครชอบงานใหม่ป้ายห้อยต้องกดงานจีนแฟชั่นเท่านั้น
ใช่ ฉันขาย1,850แล้วเนี่ย
1,850พี่สาวหนูยังหูเอาดีไหมวะ ก็อยากได้อะแต่ตัวเองไม่มีเวลาขายอะ <laughs> แต่อยากได้มากเลยว่าแหวน23ค่ะแม่ซื้อไปเก็บไว้ได้ปะวะ ซื้อไปเก็บไว้ว่างๆแล้วไปขายตลาดดีกว่า แม่ค่ะใครจะเอาเร็ว 1,850 บาทค่ะ 1,850ค่ะพี่ รถไอติมมาแล้วเร็วแม่เร็วรถไอติมมาแล้วราคา flash sale วันนี้
สวยด้วยนะลูกค้า
นาทีนี้เท่านั้นจบไลฟ์ลงไลฟ์ราคานี้ไม่ได้แล้ว
และ ตัวที่ เซลล์ให้เนี่ยเป็นงานพรีเมียมด้วยงานเดทพรีเมียมลูกค้าไม่ใช่แบบว่า
ถูก
กระสอบไม่สวยหรืออะไรนะเป็นงานคัดพิเศษ
หนูให้ flash sale อยากทำโปรหนูเอาสังคมแม่ <laughs> ค่าส่ง
ค่าส่งคิดยังไงคะ
200 250เอาง่ายๆแม่ไม่เกิน300 บาท
ลูก45โลประมาณ 200-300 ค่ะลูกค้าแล้วแต่พื้นที่
นะคะโอนแล้วค่ะพี่สาวิตรีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุดจดชื่อลูกค้าน่ารัก
ลูกค้าใครจะเอา F ในไลฟ์มาเลยนะ
<laughs>
F หน้าไลฟ์ได้เลย หนูให้เฉพาะลูกค้าที่อยู่ด้วยกันในไลฟ์วันนี้
ใช่ 30ท่านแม่ วอแหวน 23มาเร็วๆมีอีกไหม
เนี่ย พรีเมียมจริงลูกค้าดูดิดูแบบเกาหลีมาก
วอแหวน23ลูกค้าเนี่ยเกาหลีมากๆเลยนะเกาหลียังทำไม่ถึงขนาดนี้เลยพี่พูดตรงๆเปิดมาก็หลายยี่ห้อตัวนี้คือเดทพรีเมียมจริงหนูว่าตอนแรกหนูคิดว่าบอสจะประมาณแบบ 2,900 นี่คือแบบราคาตัดใจแล้วนะ
29ก็ขาดทุนแล้ว
ใช่ 2,900 นี่คือราคาเท่าเดทแบบเดทเกรดปกติเลยนะพี่เดทรวมเลยนะอันนี้คือเดทพรีเมียมในราคา 1,850 แท็กหาแอดพิงมาเปิดสอบอีกปะ
แอดพิงเอาเปล่าถาม
<laughs> 1,850 แท็กหาแอดพิงก่อน คุณแม่ไงคุณแม่
ลูกค้ามีใครไม่ดูดไหมมีใครไม่ดูดไหมเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว
แอดพิง ใครไม่ดูด แจ้งแอดมินได้เลยลูกค้าเพราะว่าได้แค่ในไลฟ์เท่านั้น
มีแฟชั่น059ไหมมีค่ะพี่059มีแล้วก็เป็น059แบบไซส์สาวอวบก็มีนะตู้นี้แต่ไม่รู้หมดยังนะสาวอวบเขามาน้อย
ใช่
งาน059เล่นได้ลูกค้าป้ายบูสะอาดใหม่สวยเทียบแพนด้าเลย
ได้อยู่
แต่จริงๆต้นทุนเขามาแพงกว่าแพนด้าอีกนะป้ายบูอะ
นะคะ ถูก
แต่ขายให้เท่ากันเลย29
พี่วันที่31นี้ตู้มาลงนะของบลูอุ้ยน่ารักมาก วอแหวน23
ลูกค้า เดี๋ยวทวนให้นะ KWE เพิ่งเปิดจองตอนนี้ทยอยลงเดี๋ยวตู้สุดท้าย
อุ้ยเอามาวนอีกรอบนึงวนอีกรอบนึง
จะมาลงวันจันทร์นะลูกค้าทยอยจัดส่งได้ทุกบ้านเลยในวันอังคารนะ KWE แล้วก็ตู้ใหม่ที่เพิ่งมาลงมีตู้หมีตู้หมียังมีว่างหลายรายการลูกค้าลองถามแอดมินหลังบ้านได้ดูรายการหน้าเพจได้นะลูกค้าแล้วก็เนี่ยตู้ถัดมาคือตู้บู ตู้บูนี่คือเพิ่งลงนะลูกค้าวันนี้เปิดจองไปดูรายการได้แล้วตัวนี้หนูจับโปรให้ 1,850 เดทพรีเมียมแล้วเดี๋ยวต่อไปอาทิตย์หน้าจะเป็นตู้เลสตู้เลสต่อด้วยตู้แพนด้างานเวียดนามตู้แพนด้างานเวียดนามเสร็จแล้วเดี๋ยวหลัง
โอ้โห ตู้สวยจังเลย
ถัดจากตู้แพนด้าจะเป็นพวกงาน FJ งานโกดงาน YC งาน KR นะลูกค้าเข้ารัวมากมีทุกอย่างให้ลูกค้าเลือก
แม่ สวยงานจริง